รีวิวโคตรทะเล 799 จะได้อะไรบ้าง ไปดู
โสดไหมครับโสดไหมครับ
แล้วแต่วัน
799 ก็อาจจะได้เจอพ่อค้าแซบนะครับทนกระแสโซเชียลไม่ไหวจริงๆนะครับร้านนี้ว่าของสดจริงอะไรจังมาขอพิสูจน์กันเลยละกันตอนนี้เราอยู่กันที่สาขา
ครับ เห็น ตอน
RCA นะซึ่งแต่ละชั่วโมงเนี่ยก็จะมีสไลเดอร์ปู
ครับ
ก็จะมีน้องพนักงานพาเราไปนั่งที่โต๊ะนะ 799 เนี่ยจะได้นั่งในห้องแล้วก็มีหม้ออบความดันนะครับ5นาทีเนี่ยก็ได้กินอาหารซีฟู้ดสดๆเมนูเผาเนี่ยไปสั่งเอาได้นะฮะไม่ต้องย่างเองหลักๆ
โอ 7 แอร์ สด เอง
ก็ต้องจำเบอร์โต๊ะแล้วก็มาติ๊กชื่อตรงนี้นะครับก็จะมีน้องมาเติมของนะฮะในตู้ข้างๆโต๊ะของเราเอาจริงๆผมไม่กล้าน็อกน้องเขานะเขามายังไงก็กินอย่างนั้นละกันใครชอบส้มตำก็มาตำโชว์ฝีมือเองได้นะต้องบอกว่าเมนูเขาเนี่ยมีเป็นร้อยอย่างเลยนะเดินดูเนี่ยมันก็บันเทิงแล้วนะขนาดโอเด้งยังมีให้กินเลยทุกคนแล้วก็จะมีพวกซาซิมิอะไรประมาณเดินหยิบจนหนำใจก็มานั่งรอกินกันที่โต๊ะแบบนี้เลยซาซิมิที่เขาทำมาเนี่ยก็เป็นเกรดแบบโอเคนะฮะใช้ได้เลยอื่นๆที่ต้องชื่นชมเนี่ยอย่างอส่วนจานนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาผัดอร่อยซูชิโฟกาก็ถือว่าเกรดใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่พวกซีฟู้ดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะกุ้งทุกตัวก็คือกรอบกรึบๆเลยแล้วก็ปูอบวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ก็ถือว่าผมให้ผ่านเลยนะดีแล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยเขาทำมาโอเคนะครับแล้วก็ของนึ่งนี่ก็ข้ามไม่ได้เลยนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะดูหวานกรอบอร่อยขึ้นนะใครชอบกินหอยนี่ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าหอยเขาสดมากแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะฮะอย่างซาซิมิเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงนะความสดอะไรนี่โอเคเลยนะถือว่าผ่านนะแล้วก็มีผัดกุ้งสามเหม็นนะใครมาต้องสั่งเลยนะครับจานนี้อร่อยจริงแล้วก็ปูม้าสดโอ้โหอันนี้สดจริงทุกคนชอบแล้วแบบบางตัวเอ้ามีไข่ปูให้กินด้วยนะเป็นว่าอะไรใหม่ๆนะครับแนะนำให้มาล่วงหน้านานหน่อยละกันเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยกินแล้วชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันนะครับ
ระหว่างนั้น ซึ่ง ครับ อ่าน ก็ฮะ มาครับ ทุกคน อ่ะ นี้ ซึ่ง เรื่องเลย นะ อะไร อ่ะ สด อ่ะ ฮะ มาก ครับ นี่ครับ จริง มาก เอานะ ใครเลย